สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมในกิจกรรมที่หนึ่งนะคะว่า กิจกรรมวันนี้จะต้องทำขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมพับกระดาษนะคะ กิจกรรมการพับกระดาษ มาดูการบันทึกผลนะคะ เริ่มต้นนะคะ ก่อนที่เราจะพับเนี่ย ความยาวของกระดาษเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ทีนี้เรามาพับครั้งที่หนึ่งนะคะ พับครึ่งลงมาครั้งที่หนึ่ง ความยาวจะลดลงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหมายความว่ายังไง ครึ่งหนึ่งหมายความว่า จาก ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด คือเท่าไหร่ อันนี้จะต้องดึงความรู้คณิตศาสตร์มาใช้นะคะ นักเรียนจะใช้วิธีการคิดด้วยตัวเองหรือจะใช้เครื่องคิดเลขก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ อ่ะ ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ ก็จะเป็น สิบสี่จุดแปดห้า นะคะ นักเรียนก็บันทึกลงไปในตารางได้เลยนะคะ ต่อไปการพับครั้งที่สองนะคะ การพับครั้งที่สอง มันก็จะสั้นลงถูกไหมคะ จะสั้นลงก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ สิบสี่จุดแปดห้า นะคะ ครึ่งหนึ่งของ สิบสี่จุดแปดห้า เป็นเท่าไหร่คะ อ่ะ ครึ่งหนึ่งของ สิบสี่จุดแปดห้า ก็อาจจะเป็น เจ็ดจุดสี่สาม นะคะ อ่ะ ต่อไปการพับครั้งที่สาม ครึ่งหนึ่งของ เจ็ดจุดสี่สาม นะคะ ครึ่งหนึ่งของ เจ็ดจุดสี่สาม เป็นเท่าไหร่นะคะ อ่ะ สามจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ต่อไปการพับครั้งที่สี่ พับครึ่งลงมาอีกนะคะ เจอความยากหรือยังในการพับ ความยากในการพับเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราพับไปหลายครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่สี่แล้วนะคะ อ่ะ ความยาวนะคะ ความยาวครึ่งหนึ่งของ สามจุดเจ็ดหนึ่ง นะคะ เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน อ่ะ เป็น หนึ่งจุดแปดหก นะคะ ครั้งที่ห้านะคะ ครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้า ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งจุดแปดหก นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าสาม นะคะ ครั้งที่ หก เจ็ด แปด เก้า ถ้านักเรียนพับได้นะคะ ให้พับลองดูนะคะ แต่คุณครูพับได้ถึงแค่ครั้งที่ห้า ไม่สามารถพับไปได้ต่อแล้วนะคะ เพราะกระดาษแข็งมากๆเลยนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนพับได้แค่ อ่า ห้าครั้งเหมือนคุณครูก็บันทึกเท่านี้พอนะคะ ครั้งที่ หก เจ็ด แปด เก้า ไม่ต้องบันทึกก็ได้นะคะ บันทึกแค่เท่าที่เราพับได้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม สอง ข้อข้างล่างนะคะ สอง ข้อนี้นะคะ ข้างล่างลงในใบงาน หรือถ้าใครใบงานส่งติดมากับใบงานที่ส่งคุณครูในอาทิตย์ก่อนนะคะ ก็ให้ทำลงในสมุดนะคะ หรือสมุดยังอยู่กับคุณครูอีกก็ให้ทำใส่สมุดอีก อ่า เล่มใหม่ก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูการตอบคำถามนะคะ สองข้อข้างล่างนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าถ้ากระดาษขนาด เอ สี่ มีความหนา หนึ่ง มิลลิเมตร การพับแต่ละครั้งความหนาของกระดาษจะเป็นเท่าใดนะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะ การพับครั้งที่หนึ่งเนี่ย ความหนาของกระดาษนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีสองแผ่นใช่ไหม ถ้าดูง่ายๆนะคะ มันจะมีสองแผ่น พับครั้งที่สองจะมีกระดาษ เราจะเห็นกระดาษเนี่ยสี่แผ่น พับครั้งที่สามเราจะเห็นกระดาษมีแปดแผ่นนะคะ ครั้งที่สี่จะมีกระดาษ สิบหกแผ่น ครั้งที่ห้านักเรียนคิดว่าเท่าไหร่คะ อ่ะ ลองสังเกตตัวเลขดีๆนะคะ จาก สอง สี่ แปด สิบหก อ่า นักเรียนนึกถึงสูตรคูณนะคะ ลองนึกถึงสูตรคูณนะ เหมือนกัน เหมือนเราท่องสูตรคูณเลยนะคะ จาก สอง มาเป็น สี่ สองคูณสอง ใช่ไหมคะ จาก สี่ มาเป็น แปด สี่คูณสอง จาก แปด มาเป็น สิบหก แปดคูณสอง แสดงว่า อ่า ความหนาของกระดาษเนี่ย เขาถามว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าใด แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่าคะ อ่า เมื่อกี้คุณครูลองไล่ให้ดูแล้วนะคะ อ่ะ กระดาษจะมีความหนาเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะคะ จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า เห็นไหม ไล่มา สอง สี่ แปด สิบหก ต่อไปพอ สิบหก สอง เท่าใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สามสิบสอง ตรงนี้นะคะ ที่ห้าก็จะมีกระดาษ สามสิบสอง เราจะเห็นกระดาษ สามสิบสอง แผ่นนะคะ ครั้งที่ หก เจ็ด แปด ก็เหมือนกัน มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละ สอง เท่า สอง เท่านะคะ เพราะฉะนั้นกระดาษความหนาของกระดาษจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาถามว่าลองนำกระดาษ เอ สี่ มาพับ และพับให้ได้จำนวนครั้งที่มากที่สุดนะคะ จะพบปัญหาใด ปัญหาที่พบคืออะไรคะนักเรียน อ่า ปัญหาที่พบก็คือ กระดาษมันสั้นลงมากจนไม่สามารถพับต่อได้อีกแล้วนะคะ และอีกอันนึงก็คือมันมีความหนามากจนไม่สามารถพับต่อได้อีกนะคะ ก็คือนี่คือปัญหา อ่า หลังจากที่เราพับมาหลายๆครั้งนะคะ ทำให้จากการที่เราลองทำเนี่ย เห็นไหมว่าคุณครูจะพับถึง ห้า ครั้งได้ถึง ห้า ครั้งเองนะคะ จะไม่สามารถพับไปถึง เก้า ครั้งได้ เพราะกระดาษมันสั้นมากนะคะ ในข้อนี้นักเรียนก็ตอบมานะคะ เขียนอธิบายตามปัญหาที่พบมาได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอฝากเรื่องการออกแบบการแก้ปัญหาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ ในเรื่องถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ